สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขุ่นแม่แชร์โลนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้คือเราอ่ะตัวกะทิเป็นตัวแม่แห่งแถวเส้นเอกมัย ก็เลยพามาที่
วัดพระทองนั่นก็คือพากูมาฌาปนกิจ
ใช่ เออเมื่อยอ่ะอีดอกเมื่อกี้
หรือยังไง
<laughs> ถือทำไมวะ
ซีนเมื่อกี้คือได้อะไรทำทำไมแล้วก็เปิดยากด้วยน้องกะทิพาพี่นินิวเนี่ยมาอยู่ที่หน้าวัดท่าทองเลยอันนี้ก็คือเป็น
ทำไม มา ใช่เพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าหนูแล้วก็วันนี้จะพามาทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
เออ
อย่างเช่นแบบกินอาหารงานศพ
เออหรือว่าแย่งตังเหรียญอุ้ยไม่ได้ไม่ได้
อย่างเงี้ยได้ปะ
เดี๋ยวเถอะมึง กูจะหลอกให้ขนตูดลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย
เอามาทำไม
จะพาพี่นิวมาที่ Wow Park จะสนุก feel วิทยาศาสตร์เพราะเราไสยศาสตร์ไงเราต้องหาความจริงกั่บวิทยาศาสตร์ที่นี่หน่อย
อา ชีวิตมันต้อง life balance เนอะ
ใช่
ไสยศาสตร์ด้วยวิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่
อ่าน่าสนใจมากนะก็วันนี้ก็พาไปย้อนวัยกันอีกรอบหนึ่ง
แต่อยากจะรู้ว่าเป็นแขกรับเชิญอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ชอบเชิญกูจังเลย
คืออยู่ตรงข้ามกับมัธยมวัดธาตุทองเลย
อ่านั่นคืออยู่ที่
เกตเวย์เอกมัย
อ่า
อยู่ที่ชั้นห้าแล้วก็จะพาพี่สาวนินิวไปดูนะคะ คือหนูเป็นคนชอบอะไรพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วกับเอแคร์อย่างเงี้ยชอบมาก
เอาจริงปะกูเนิร์ดมากกูชอบมากจริงๆวันหยุดวันอะไรก็จะไปเที่ยวแบบพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
จริงเหรอ จริงไหม เออ
อ่าวันนี้วันนี้เรามีกฎข้อหนึ่งก็คือเราหยาบได้แต่ขอให้ถ้าใครหยาบเมื่อไหร่จะโดนแปะดอกนี้
ฮะ
ดอกนี้เรียกว่า
ดักห้องดักห้อง
อุ้ย อ้าวแปะก่อนเลยทางนั้นอะ
ไม่ไม่ชื่อดอกไง ต้องติดที่ไหน
ติดที่ไหนก็ได้ครับผม
ตาดำ
อ๋อ ก็คือถ้าใครพูดคำหยาบหนึ่งเม็ด
ถ้างั้นไม่ใช่ดิฉันเพราะดิฉันเป็นคนพูดเพราะมากถ้าไม่มีคุณฝน
อ่ะปาเดี๋ยวไปเจอกันที่วาวปานะคะ แต่ก่อนไปทำท่าให้ดูหน่อยไหมท่ารายการ รอบที่แล้วไง
ทำยังไง เมืองกูไปทุกรายการกูก็ทำทุกรายการกูจำไม่ไหวค่ะ
ต้องทำให้ได้นะ
หรอยังไงนะอ่ะสมัยนี้
คุณแม่
แชร์
แชร์โล
โลโอ้โห
อ่ะหนึ่งสองสามคุณแม่แชร์โล
คุณแม่ แชร์ ทำไมอ่ะ อุ้ยเธอเขาทำใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใช่ ใหญ่มาก ว้าวของจริงตามชื่อว้าวพาร์ค
เออเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าวิทยาศาสตร์กับความว้าวเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างไร
ใช่พอ
วันนี้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง อ่ะและนี่ก็คือคุณนนท์นะเมื่อเมื่อกี้หลังกล้องบอกว่าคุณคุณนนท์ทำเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนเขาบอกไม่ใช่นะเขาคือนักแสดงเพราะว่า
คุณนนท์ เป็น เออไม่ใช่เป็นนักแสด งใช่ค่ะ actor
เออแบบ Amazing มากเลยข้างในมีการแสดงอะไรคะคุณนนท์
อ่าใช่ครับ โดยปกติแล้วนะครับ ก็จะมีโชว์วิทยาศาสตร์อยู่ทางด้านนี้
ที่เนี่ยทำขึ้นมาเพื่ออะไรบ้าง
เออ ว้าวปาร์คเนี่ยพอจริงๆอ่ะได้ยินชื่อก็คือว่าวอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือเดอะว้าวลาวก็ไม่ยังไม่ใช่
Wow Park เราจะพูดถึงว่ามันคือ Interactive Science นะครับ หรือว่าวิทยาศาสตร์เชิงการตอบโต้ ข้างในก็จะมีกิจกรรมให้ทำประมาณ สี่สิบ อย่างใช่ครับ
โอ้โห
มีประมาณ หกถึงเจ็ด ห้องด้วยใช่ครับ แล้วก็จะมีห้องเอ่อ Science Show ด้วย จะมีการทดลองประมาณ เจ็ดถึงสิบ อย่างให้ดูเหมือนกันครับ ใช
ถ้าคนที่มาควรใช้เวลาแบบกี่ชั่วโมง
่ ถ้าเกิดข้างใน Interactive Science Museum นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับ Science Show นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาทีครับ
อ่าอยากอยากอยากบอกแบบไฮไลท์สักนิดนึงของที่นี่ว่ามีอะไรที่มันแบบน่าสนใจบ้าง
อ่าใช่ อ๋อ โอเคครับ ถ้าเกิดเป็นทางฝั่ง Science Show นะครับ เราจะเผามือโชว์
Ghost Rider
ส่วนข้างในนะครับ ก็จะมีเหมือน kaleidoscope ยักษ์นะครับ เป็นเหมือนกระจกห้าเหลี่ยมยักษ์ใหญ่ๆ เอาไว้ถ่ายรูป มีห้องที่เป็นห้องกระจกแบบกาแล็กซี่ด้วยอ่าใช่ครับ
อ่าอุ้ยน่าสนใจ คือรวบรวมทั้งวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์อะไรหมดเลยเหรอคะ
ใช่ ใครเล่นยามาก็มา
ใช่ครับ
อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ขอเชิญนำชมเลยค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
อันนี้นะครับ เรียกว่า Jacob Ladder
โอ้ย
ประโยชน์ของมันคือเอาไว้หลอมหินหลอมเหล็ก
ไอสมัยที่พี่นินิวอยู่โรงงานหลอมเหล็กที่ใช้เครื่องนี้เป็นไงนะพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะคะใช่เพราะว่า
หรอ เราไปอยู่ทำไมอ่ะ
ก็ก่อนที่จะย้ายมาจากโรงงานปัดไก่อะค่ะปัดไก่เข้าเครื่องที่พนัสนิคมก็ไปทำงานโรงงานหลอมเหล็ก ไปเครื่องอื่นต่อ
Station นี้นะครับ เราจะทดสอบการดมกลิ่น
อืม
อ่า ว่าจมูกของเราเป็นยังไงยังอยู่ดีไหม
แล้ววันนี้กลิ่นที่เราดมก็คือกลิ่นตดด้วยนะคะวันนี้
เดี๋ยวจะให้พี่ๆสองคนนะครับ ลองเปิดหูบแล้วก็ลองดมแล้วก็ลองทายดูนะครับ ว่ากลิ่นที่กำลังดมอยู่คือกลิ่นอะไร
คุณจำได้หมดเลยเหรอคะ
ได้หมดครับ
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะขอดมก่อน กลิ่น
พักชมโฆษณาสักครู่นะคะ
มัน กลิ่นต้นไม้หรอ
อ่า ยังไม่ถูกนะครับ
ต้น อ่ะพี่เนี่ยว่ากลิ่นอะไร
คือเดี๋ยวฉันจะดมจากประสบการณ์ที่ดิฉันไปเรียนมาที่เรียนเคนายนะคะหรือเรียนฝึกหมา ว่าจมูกของดิฉันยังดีอยู่หรือเปล่า
ตกลงจำได้ไหมเนี่ย
คุณจำได้หมดเลยเหรอคะ
ได้หมดได้หมดได้หมดครับ อันนี้เป็นกลิ่นคลีนนะครับกลิ่นความสะอาดอ่า
ห
อันนี้ก็พูด
อ๋อเหรอ
า
ใช่อันนี้ก็จะพูดเรื่องเหมือนความรู้สึกว่า
ถึงว่าเราไม่เคยได้กลิ่นนี้เลย
สกปีกันนะคู่
สกปรกสกปรกทั้งคู่
อ่าต้อง
อ่ะเราอีกอื่นได้ไหม
เลย
นั่นว่าอันเนี้ยพี่กะทิใช้บ่อย
น้ำมะพร้าวเหรอกะทิเอาไปล้างหน้า อ่ะ
อะไรอ่ะออยเหรอ
อ่าใช่ครับ เป็น coconut oil
เออ
เออน้ำมันมะพร้าวเห็นมาเกี่ยวกับมะพร้าว
เริ่มละเริ่มละไปเจ๊ไป station อื่นกัน
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ออกจะมาฌาปนกิจศพ อ๋อไม่ใช่เหรออันอันนี้มันคืออะไรอะคะ
อ่าอันนี้คือ bed of nails นะครับ หรือว่าเตียงตะปูประมาณ
อ๋อคือข้างล่างนี้เป็นตะปู
ใช่ครับ
ทำใจไม่ได้เป็นรูเด้อโรคกลัวรูด้วยนี่
ไม่กลัวนะ
พี่กะทิพร้อมไหมครับ
มันจะเจ็บปะ
มากสุดก็นิดหน่อยหนึ่งสองสาม
เลือดซิบ อุ้ย
อ่าเป็นไงบ้าง
เป็นไงอ่ะความรู้สึก
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวลงนะครับ
เอาลง
หนึ่งสอง
เอาลงเดี๋ยวนี้
อ่า
โอ้ที่มันเจ็บเพราะอะไรรู้ปะ ชุดกูไม่มีอะไรเลย เป็นรูปะ
ทุกรูทุกรูทุกรู
เอาน้องเต้น้องเต้ไปดูแลพี่เขาด้วย
โอ้ย
เอาเอาเอามาเลยเอาเข้าไปเลยเป็นเป็นที่หลังนะพูดถึงอ่ะคือรูเต็มหลังอ่ะข้าง นิดหน่อยค่ะ ถ้านวดไม่หายก็ต้อง
อุ้ย
พูดไปเลย
โดนไปหนึ่งดอก
รายการเราพูดได้
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อหนึ่งดอก
แถมแถมอีกอันนึงแถมอีกอันนึงแถมอีกอันนึงเออ
คำเดียว
เดี๋ยวต่อไปเราเล่นอันนี้กันดีกว่าเดี๋ยวให้จับจอยสติ๊กนะครับ
ไฟจะดูดไหมคะ
ลองดูครับอ่ะจับนะครับกำอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้สามารถกดได้นะครับลองกดดูก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะครับถ้าเกิดเลขตรงนี้หยุดเมื่อไหร่นะครับเราต้องกดนะครับคนละหนึ่งทีอ่าพร้อมนะครับ เลขยังไม่ยอมหยุดเลยพี่กันที อ่าลองดูไหม
ไม่เอากลัวเรากลัวกรีดพอคนรู้ว่าเป็นกระเทย มันดูดเหรอ
ไม่ได้ดูด
ดูดดูดนี่นี่ว่ามันดูดอ่ะไม่เอานี่กลัวกะทิเสียงกรีดมึงมันก็มึงสุดเสียงเลยค่ะ มันมันมันดูดไง
อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ speed of reaction นะครับคือการวัดความไววัดความตอบสนองอ่ะ
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้เราสนองช้าเหรอ
เอาไม่ครับอย่างพี่กะทิก็คือพอกดและโดนดูดก็ถูกต้องแล้วครับปกติแต่จริงๆแล้วมันจะต้องรอเลขนี้หยุดครับใครกดคนสุดท้ายโดน
เหรอมันดูดแรงปะ
ไม่แรง
จะว้าวอย่างนี้เลยนะเมื่อกี้
แรง
แฮมสเตอร์วีลเป็นเครื่องซักผ้า
เอาไหม
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะวิ่งทางนี้ วิ่งผิดทาง
ทางไหนอะ
ให้หนึ่งหนึ่งก้าวไปข้างหน้าครับ
ก้าวไปข้างหน้าสิมก้าวไปข้างหลังไม่ใช่เออโอ้ยโง่โง่เป็นพิธีกร
ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปก้าวไปข้างหน้า อ่าใช่ครับ
เออ
อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วได้โหลดสกิน
มาที่ห้องต่อไปนะคะห้องนี้จะเป็น
เขาวงกตริบบิ้นนะครับ
มีน้ำคน
อ่าก็คืออุ๊ย
อุ้ย
ริบบิ้นน่ารัก
รีบบี
มันจะเป็นทางไปสู่ห้องต่อไปก็คือห้องเลนส์นะครับ
แล้วเราสามารถหลงในนี้ได้สักหกเจ็ดวันเลยไหมคะหรือไง
อ่า
อาจจะไม่ถึงนะครับแต่มีสิทธิ์หลงอยู่ในนี้อยู่อ่าใช่
เอาหรอ
เออ
ครับเดี๋ยวลองดู
เอาไง
เดี๋ยวให้ทีมกล้องไปรอฝั่งทางออกดีกว่าว่าใครจะออกมาก่อนคนแรก
เรากับตะกล้อง
หรือเราทั้งตากล้องหลงด้วยกัน
อยู่อย่าง
ออกไปเถอะ เออ ก็ไม่ได้ยากนี่ค่ะ
ปีใหม่แล้วนะเราออกมา
เอาเหรอ
ใช่
อุ้ยข้างในสวยอยู่นะอ่ะมาที่ห้องนี้คือห้องอะไรคะ
สวย
อันนี้จะเป็นห้องเลนส์นะครับ ก็จะพูดเรื่องกระจกไปซะส่วนใหญ่อ่ะในห้องนี้ก็จะมี kaleidoscope นะครับอ่าจะเป็นแบบจิ๋ว เดี๋ยวจะให้ลองเล่นแบบจิ๋วก่อน แล้วเดี๋ยวข้างในจะมีแบบยักษ์ด้วย เดี๋ยวให้พี่กะทิยืนฝั่งหนึ่งแล้วก็พี่นินิวยืนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาหน้าเข้าส่องอย่างนี้เลยใช่แล้วเดี๋ยวมองในตาดำกันนะครับ
โลกกลัวรูอ่ะเดี๋ยว
อ่าลองดูนะครับว่าเห็นอะไรในตาดำมอง
อุ้ยสวยมาก
อ่า
มันเป็นคอนแทคเลนส์
อืม สวยอ่ะ
นี่เหมือนตาผึ้งเลยอ่ะ
เออมันแบบ
ใช่ครับ
เหมือนตาของผึ้งเลยอ่ะ
อ่าใช่ครับ ลองเปลี่ยนรูปทรงก็ได้นะครับ รูปทรงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว <laughs> นี่
อุ้ย
อ๋อ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่
ไหนไหนวันนี้สวย
เอออันนี้สวย
เจช่วงนี้เจขาดูแข็งๆนะ ไปหาหมอนวดบ้างไหมเนี่ย
กะทิ
หืม
ขากูอยู่นี่
นี่ขาใครอะ
ขามึงค่ะ
ฮะบ้า ตีนฉันใหญ่กว่านี้
หรอแล้วนี่ขาใครเนี่ยหญิงหรือชาย
น่าจะเป็นกระเทยแท็บ อันนี้ก็จะเป็นแบบภาพลวงตานะคะก็ให้ทุกคนมาถ่ายรูปได้ในห้องนี้เห็นไหมแบบ
เอ อมีมุมถ่ายรูปนะบางทีแบบบางคนเบื่อแบบมุมคาเฟ่ลองมามุมตัวขาดดูบ้างนะคะ
ใช่
เผื่อจะเรียกกระแสในสื่อโซเชียลมีเดียได้อันนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับเรื่องของเลนส์นะคะเดี๋ยวห้องต่อไปจะเป็น
เออ
เป็นห้องลมนะครับอ่า
ห้องลม
ห้องลม
เกี่ยวกับพายุอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องลมนะครับ ก็คือเครื่องทอร์นาโดนะครับ จะจำลองการเกิดทอร์นาโด
แล้วเราต้องเข้าไปในนี้ปะ
ได้ครับพี่กะทิสามารถยืนตรงนี้ได้
อุ้ยกะทิ
นี่อะไร
แฟนเหรอ น่ารักเนอะพาแฟนมาแบบพิพิธภัณฑ์เด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อยู่ฝั่งนี้แล้วกัน
เอออยู่
จะได้ balance จะได้ balance
เออว่ะอันนี้คืออะไรครับที่ดูดวงปะคะ
อันนี้นะครับเป็นเครื่องอัลตราโซนิกนะครับจำลองการเกิดหมอกการเกิดเมฆอ่าใช่ครับ
อ๋อเหรอ
มันจะทำหน้าที่ด้วยการสั่นนะครับจนน้ำมันแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆๆๆนะครับจนมันเกิดเป็นเหมือนหมอกขึ้นมาแบบนี้ใช่
อ๋อก็คือทำให้รู้ว่าหมอกเป็น feel นี้เฉยๆไม่ไม่ได้เกิดจากอะไรสั่นแล้วเป็นหมอกโอเค
เป็น feel นี้ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่อ่าใช่ครับ
เธอซื้อไข่สัตว์มา
มึง
เป็นหมอก
อุ้ยเธอเธอเธอพูดคำหยาบไม่ได้นะ
ไข่สัตว์ไม่ยาว
หยาบหยาบไม่ได้ เร็วๆโอเค
หนูไปแปะสิวอะคนเป็นสิวแล้วอะ
อันนี้คือ air corner นะครับ หรือว่าปืนใหญ่ปืนลมนะครับ
ยิงเลย
นี่เจ็บสีแน่เลยอะ
อ่าเดี๋ยว
โอ๊ย
เออนี่อะไรอะคะ
parachute นะครับเราจะให้เอ่อลองปล่อยนะครับนักโดดร่มดู
ว้าว สมัยอยู่ลาดลีเคยมีแบบวิทยาศาสตร์แบบ
คือสมัยเด็กๆจะเล่นแต่ crossword อะค่ะ
เอา crossword แบบฝึกทดสอบภาษาอังกฤษ
Yes
เพราะว่าเป็นคนสำเนียงแบบ จำลองพัดลมบิยองเซ่
ใช่ไหนดูดิ
ยืนอะไรอ่ะ
เปิดก่อนเปิดก่อนกูดูดูความแรงก่อน
I wanna be loved, just you, nobody else but you.
นี่ก็คือดีมากเลยนะคำนึงถึงแบบความฝันของเด็กๆในอนาคตที่อยากโตไปเป็นศิลปินเป็นบียอนเซ่ก็
ใช่
มาที่นี่ได้นะคะมาเล่นกัน
ถ้าไม่ถึงบิยอนเซ่ก็เป็นจินตลาไปก่อน
ใช่ก็ได้เหมือนกัน ออกมา ค่อยๆมา โหห้องเมื่อกี้เวียนหัวมากมันมันคืออะไรนะคะ
มันคือ Tunnel Vortex นะครับหรืออุโมงค์พิศวงนะครับ สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ความจริงอ่าประมาณนี้นะครับ เพราะว่า
เราตายแล้วเหรอเนี่ย อ๋อยังเหรอ
เราพยายามกำหัวอยู่เพราะตอนนี้แบบมึนมากเคยมีเคยดูสารคดีเรื่องหนึ่งปะ
เรื่อง
ที่ผู้หญิงคนหนึ่งติด twerk ตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็ตามเหรอ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณกะทิค่ะ
แล้วห้องนี้เป็นห้องอะไรคะคุณนนท์
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องไฟฟ้านะครับแล้วก็จะรวมทุกอย่างเกี่ยวกับไฟฟ้าไว้ที่ห้องนี้ อย่างตรงนี้เป็นพลาสมาบอลจับได้นะครับ
พลาสมาคืออะไรคะช่วยอธิบายทางบ้านเขาเข้าใจหน่อย
ก็พลาสมานะครับเป็นสถานะหนึ่งนะครับของสารนะครับเป็นสถานะที่สี่นะครับพลาสมาส่วนข้างในนี้นะครับก็จะเป็นแก๊สเฉื่อย
อืม
ระวังนะครับที่เราจับมันนะครับ แล้วมันเล่นกับมือเราแบบนี้นะครับก็เพราะว่าข้างในร่างกายของเรานะครับ ไฟฟ้ามันต่ำไฟฟ้ามันน้อย ส่วนข้างในนี้ไฟฟ้ามากนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าหาไฟฟ้าน้อยแบบนี้
อ่า เหมือนหลักการฟ้าผ่า
ใช่ครับ แต่ว่าเหมือนจับนานๆมันก็จะเริ่มร้อนๆหน่อยอยู่
ใช่ใช่ใช่
เพราะมันมันผ่านแก้วมาไม่ได้ เพราะมันไม่มีตัวนำกระแสไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เก่งมาก ตัวนี้ก็ร้อนนะคุณนนท์เนี่ยตรงนี้
ไหนลองลองจับดู
จับได้แล้วเร็วๆจับดูพลาสมาใหม่
ตรงไหนที่เป็นสีขาวเลยนะครับ ก็คือจุดที่ร้อนที่สุด
ตรงเนี้ยนะ
อ่าใช่ครับ
กะทิเธอไม่ร้อนหัวเลยเหรอ
ไม่ฉันแดง
แดงคืออะไรอ่ะ
แดงก็คือร้อนเหมือนกันครับ แต่ว่าขาวร้อนที่สุด
เออถ้ากูร้อนที่สุดคือหน้าผากเหรอหน้าผากร้อนสุดเหรอ
ตาร้อนอีสาตาร้อนเนี่ย
เนี่ยกะทิเนี่ยเป็นคนตาขาวเนี่ย
ที่ขาดตาขาว
เราลองเข้ามาหน่อยได้ไหมอันนี้ก็ร้อนเหมือนกันอ๋อแสดงว่าปกติกลัวตัวเองแบบ heat stroke หรือเปล่า อันนี้คืออะไรอะคะเครื่องนี้
อ่าอันนี้คือ Tesla coil นะ
Tesla coil ถ้าเรากดเสียงดนตรีก็จะมีคลื่นไฟฟ้า
อ่าใช่ครับ
ลองเป็นเพลงสิสักหนึ่งเพลง
โอ้โห เพราะมาก โอเค สงสารตัวเองนะ
ห้องนี้คือยังไงคะเนี่ยป๊าป๊าอ้อยเสียว
อ่ะอย่างห้องนี้นะครับก็จะเป็น kaleidoscope ยักษ์นะครับคือกระจกนะครับที่จะเห็นเราแบบไม่สิ้นสุดเลยอ่าเดี๋ยวลองมองแบบนี้นะครับอ่ะหรือว่าเราลองยืนกันแบบนี้แล้วก็มองเพื่อนข้างๆนะครับก็จะเห็นไหมเราเห็นว่าไม่สิ้นสุดเลย
เอ้ยนิว
แต่แต่เราจะไม่ไม่เห็นตัวเองใช่ปะ
ใช่ครับเพราะว่าเงาเราทับกันเอง
เออที่อยากเห็นตัวเองอ่ะ
อ่า ใช่ครับดูก็มองข้างล่าง
เดี๋ยวฉันถ่ายให้แม่ขอยืมโทรศัพท์หน่อยถ่ายรูปกับพี่นิว
ได้นะครับ
โคตรสวย
อะไรจริงวะ
ไม่รู้
พอยัง
ก็มาถึงที่สุดท้ายแล้วอันนี้เป็น
ห้องสุดท้ายของเรา
อ่าอันนี้คือห้องอะไรนะคะ
อ่าอันนี้จะเป็นห้องจำลองการอยู่บนกาแล็กซี่นะ
ฮะ
อ๋อ
อ่าใช่ จะไม่มีความรู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ในอวกาศ
เออเหมือนเราลอยได้นะ
เออจริงจริง
อ่า
เนอะแต่จะบอกว่าวันนี้การมาพิพิธภัณฑ์เด็กอ่ะคือสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยเนาะ
มันเหมือนเป็นการย้อนวัยเพราะว่าแบบเราไม่ได้มาพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่แบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยมานานแล้ว
เออสมัยก่อน
แล้วคือแบบก็มีโชว์ด้วยแต่แบบพอดีวันนี้เราคิวเต็มมันก็เลยไม่ได้มาดูถ้าใครอยากมาดูโชว์หรือแบบอยากมาชมแบบพวกเราก็มาได้ที่
เออ
Wow Park ที่เกตเวย์เอกมัยชั้นห้านะคะ
อืมเดี๋ยวให้คุณนนท์ฝากนิดนึงว่าเปิดวันไหนราคาเท่าไหร่ค่าเข้าชมอะไรเงี้ย่มีรอบไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ใช
อ่าได้ครับสำหรับวาวปาร์คเอกมัยนะครับก็เปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะอยู่ที่ผู้ใหญ่ สี่ร้อย บาท เด็ก ห้าร้อย บาทครับเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่ที่เด็ก
อืม
หกร้อย บาท ผู้ใหญ่ ห้าร้อย บาทครับส่วน Science Show โชว์วิทยาศาสตร์นะครับก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาทครับมีทุกๆต้นชั่วโมงเลย
อ
ใช่คืรับ
ม ไม่แต่จะบอกว่ามันไม่ได้แพงเลยนะเพราะว่าแลกกับเงินแค่ห้าร้อยบาทกับการเรียนรู้ของลูกอย่างเงี้ยถือว่าคุ้มมากเลยนะ
ใช่มีประสบการณ์
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวาวปาร์คเกตเวย์เอกมัยนะคะถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรืออยู่ไกลๆก็มาได้
เวเอกมัยนะคะ คือเดินทางง่ายมากแค่ลง บี ที เอส เอกมัยก็ถึงเลยแล้ววันนี้ฉันก็มีดอกไม้เยอะที่สุดที่ฉันมีดอกเยอะๆเพราะฉันจะมอบให้นนท์ด้วยไง
ไม่เพราะคุณพูดคำหยาบอ่ะฝากรายการนิดนึง
ฝากด้วยนะคะกับขุ่นแม่แชร์โลนะคะก็เป็นรายการแรกและรายการเดียวด้วยซ้ำที่จะมาเป็นเอาแขกรับเชิญมาเป็นพิธีกรหลัก
เออ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขุ่นแม่แชร์โลของกะทิด้วยนะคะไว้เจอ
ส่วนรอบหน้าจะไปไหนกันก็ฝากติดตามด้วยแล้วพบกันใหม่รอบห่น้าค่ะสวัสดีค่ะ
ใช
สอง เอา
ไม่เดินนะอีสัตว์
ลองดูสิเอามา
ไม่เอาไม่เอา
มาลองดู
เดี๋ยวดูดอย่างอื่นดีกว่า
โอเคปะห้องเต้ ให้ห้องน้ำดูดหน่อย
<laughs>